ค่อยๆมีแบบว่าผลงานออกมาให้แฟนคลับนะครับได้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์นะครับงานถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารชั้นนำต่างๆนะครับงานเดี่ยวก็มีนะงานคู่นะครับกับน้องออมกรณ์นภัสก็มีนะไงก็แฟนๆก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับและล่าสุดนะครับยังปังต่อไม่รอนะคุณผู้ชมกับงานชิ้นนี้นะครับของน้องหลิงหลิงนะครับกับงานการเป็นนางเอก
อืม ใช่
MV นะครับนี่เลยสวยมากคุณผู้ชม
สวยมาก
ซิงเกิลใหม่นะครับของวง Lipta นะกับเพลงที่มีชื่อว่าปฏิเสธไม่ไหวคุณผู้ชมแค่ชื่อเพลงบอกเลยว่า น่ารักนะแล้วก็เชื่อว่าปฏิเสธไม่ไหวจริงๆเพราะเธอคนนี้สวยมากนะครับซึ่งความพิเศษในครั้งนี้นะครับทั้งสองหนุ่มนะครับยังร่วม
ใช่ค่ะ
featuring กับเพลงนะครับกับเพลงนี้กับวงชื่อดังนะครับกับ No One Else คุณผู้ชมโหได้นางเอก
No one else
MV ปังเพลงเลิศรวมไปถึง่การ
ใช
featuring ที่แบบว่าคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าแฟนๆนะครับเตรียมรอชม teaser MV กันได้นะครับในวันนี้นะพร้อมการ 6 พฤศจิกายนคุณผู้ชมรับชมนะครับทาง Official MV นะครับรวมไปถึงฟังเพลงแบบเต็มๆนะครับวันที่ 7 ในวันพรุ่งนี้นะครับทาง YouTube นะครับ
ลิปตา
Lipta นะครับ Official คุณผู้ชมเชื่อว่าทุกคนรอคอยตื่นเต้นเช่นกันแล้วก็ตื่นเต้นนะครับอยากให้แบบว่าวาร์ปดูแบบว่าทั้ง
Official
teaser แล้วก็ทั้ง MV เชื่อว่า รับรองว่าดีงามอย่างแน่นอนนะครับเมื่อกี้มี่การแบบว่าน้องหลิงหลิงมีการคอมเมนต์ด้วยไหมเมื่อกี้ที่แบบว่าพอเปิดตัวไปใช่ไหมก็มีการแบบว่า
ใช
น่ารักน่ารักมาเข้าแบบว่า
ช่วยโปรโมทน้องก็ช่วยโปรโมทแล้วก็แบบว่ามีแบบว่าพี่คัตโตะพี่แท
ช่วยโปรโมท
Lipta เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณน้องด้วยแล้วก็มีคุณอิงค์วรันธรนะคะเข้ามาคอมเมนต์นี่ไงเกินปุยมุยคุณเกินปุยนะคะปฏิเสธไม่ไหวจริงๆอันนี้จริงเพราะว่า
นี่ จริง
สวยมากอันนี้ก็ชอบแบบว่าพี่หลิงแบบว่าเป็นผู้หญิงที่สวยแซ่บและหน้าคมแบบมีความเฉียวเฉียวมากแต่สวยจริงๆก็แอบรุ้นเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้จะ
จริง
MV ออกมาในรูปแบบไหนเพลงแต่ชื่อเพลงมันออกมาขนาดนี้ก็
ปฏิเสธไม่ไหว
แค่เห็นหน้าก็คือปฏิเสธไม่ไหวแล้วนะ
จริงต้องมารอลุ้นกันนะแต่เชื่อว่าแฟนคลับก็อยากดูแล้วเราก็อยากดูเช่นกันนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้แต้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแฟนๆยังพากันตื่นแต่เช้านะครับร่วมแสดงความยินดีกับพี่หลิงหลิงนะครับในฐานะแบรนด์นะครับ
ใช่ค่ะ จริง
spokesperson นะครับของ Sharing Cookie คุณผู้ชม
นี
ปัง่มาก
จริงเพราะว่าสวยมากคือ
จริง คือสวยสวยไม่พอคือยังความปังเกินต้าน
ใช
แล้วก็ทุกๆผล่งานนี่คือแบบว่าดีงามมากนะ
ใช่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเป็นแบบของชานมไข่มุก
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็คราวนี้ก็มาเป็นคุกกี
คุกกี้โห
้ กินคู่เหมาะสมมากเลยนะคุกกี้กับชานมเราก็ชอบกินเหมือนกันนี่เหมาะมากดูดิสวยมาก
ความหวานนะ ไงก็เหมาะมากเหมาะจริงๆไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่หลิงด้วยนะเชื่อว่าหลังจากนี้มีอีกแน่นอน
ใช่ค่ะ เรารู้สึกว่าโปรเจกต์ลับน้องก็เยอะนะที่แบบค่อยๆปล่อยออกมาให้แฟนๆได้แบบตื่นเต้นกันเอ้าออกมาอีกทีเอ้ามีอันนี้โผล่มาแล้วอุ๊ยงานนี้โผล่มาอีกแล้วคือมีมาให้แฟนคลับได้แบบเซอร์ไพรส์ตลอดได้แบบ
ใช่ เดี๋ยว
ให้ชุ่มชื่นหัวใจอ่ะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวยังมีนี้ด้วยนะถ่ายปฏิทินช่อง3นะ
อ้าวใช่ไหมเออใช่ต้องมาแล้ว
ใช่ ต้องมาแล้วก็ถ่ายกันแล้ว
อ๋อเหรอแม่เห็นหรือยังแม่เห็นหรือยัง
รอติดตามกันได้เห็น แวบๆแล้ว
อุ้ย
สวยมากคุณผู้ชม
อยากเห็นเลย
สวยมาก
พอถ่ายคู่กันกับน้องออมไหม กับ
มีอยู่แล้วสิ
งั้นต้องรอดูว่าแบบเป็นยังไง
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีปฏิทินเมื่อไหร่เราจะมาตั้งกลางรายการเหมือนกันแต่เชื่อว่า
รอนะ
แล้วก็เขาจะมีการแจกปฏิทินกันด้วยนะแฟนคลับก็สามารถไปรับกันได้ช่วงประมาณวันที่20วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาบอกกันเพราะว่าเรานักแสดงแต่ละคนก็มีการแบบว่าไปพบปะแฟนคลับแล้วก็มีการแจกปฏิทินเกิดขึ้นนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์เพียงเธอนะครับอีกไม่นานเกินรอได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ
อ๋อใช่ใช่ปกติเขาจะแจกกัน เดี๋ยวเรา